ถามว่าทำไมต้องสร้างพระนอนเนี่ยมีอะไรทำไมสร้างใหม่ใช่สร้างใหม่แต่ว่า สร้างแทนของเก่านะโยมนะ แทนของเก่าคือเดิมทีเนี่ย พระนอนเนี่ยมีสร้างในสมัย ศรีวิชัยก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าปี ซึ่งมีในจดหมายเหตุของเสด็จประพาสต้น ของ เสด็จพ่อรอห้าในรัชกาลที่ห้าว่า ในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ พระองค์ท่านได้มากราบนมัสการพระบรมธาตุเจดีย์ แล้วก็ได้มากราบพระนอน ที่มีพระพุทธลักษณะงดงามมาก ที่มีความยาวถึง เก้าศอก พระองค์ก็เขียนไว้ในจดหมายเหตุว่ามีพุทธลักษณะงดงามมากแต่ว่า วันเวลาผ่านไป ก็